สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ไทยแลนด์วีคลี่ ครับพบกับผมอุ๋ยภาคภูมิพันธ์สถิตย์เป็นประจำเช่นเคยนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ 7:30 น.ถึง 8 น.ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้นะครับวันนี้เริ่มต้นกันด้วยช่วง Weekly Ringside นะครับจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการสร้างสรรค์สื่อการผลิตสื่อดีๆในประเทศไทยกันหน่อยนะครับวันนี้จะพาไปคุยกับทางผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับดร.ธนกร ศรีสุขใสตอนนี้กำลังมีโครงการดีๆกำลังเปิดรับกันอยู่นะฮะท่านจะได้เรียนรู้และก็ทำความเข้าใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณอุ้ยครับ
เอาเริ่มจากบทบาทก่อนดีกว่าครับท่านครับบทบาทของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยมีบทบาทหน้าที่ในการทำงานยังไงบ้างฮะ
ครับก็กองทุนเราก็ตั้งมา 5-6 ปีแล้วเนาะในกฎหมายกสทช.หรือเต็มๆก็คือพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่
ครับ
นะครับ2554 ที่แก้แล้วก็ที่แก้ไขเพิ่มเติม 2560 มีบทมาตราหนึ่งเขียนไว้ชัดเลยว่าให้มีกองทุนวิจัยพัฒนากิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมเพื่อประโยชน์สาธารณะ นะครับใน มาตรานี้ก็เขียนไว้อีกว่าให้จัดสรรเงินให้กับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์หลักภารกิจหลักก็คือว่าเอาเงินเนี้ยไป เป็นทุนในการที่ส่งเสริมสนับสนุนและรณรงค์ให้เกิดการพัฒนาสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์
ครับ
นะครับปี 60 เราก็เริ่มจัดทุนไปส่วนหนึ่งนะครับประมาณ100 ล้านบาทถือว่าเป็นการนำร่องปี 61 62 63 เนี่ยจนถึงปี 64 นะครับปีนี้ซึ่งกำลังจะจัดอยู่ตอนนี้กำลังประกาศอยู่
ครับ
นะครับก็ มีเงินในการจัดสรรทุนอยู่300 ล้านบาท
ครับ
ซึ่งปีนี้ก็มีรายละเอียดในประกาศนะครับที่เราก็แบ่งทุนออกเป็น3ประเภทหลัก นะครับเปิดรับทั่วไปเนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายอยู่4กลุ่มหลัก
ครับ
นะครับกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มเด็ก และเยาวชนเนี่ยกลุ่มนี้จะเยอะหน่อย30 ล้านนะครับและกลุ่มที่2เป็นผู้สูงอายุ20 ล้าน นะครับกลุ่มคนพิการคนด้อยโอกาสอีก20 ล้านเป็นกลุ่มที่3และก็กลุ่มประชาชนทั่วไปเนี่ยอีก20
ครับ
ล้านรวมเป็น90 ล้านอันนี้เขาเรียกว่า Open Grant ก็คือว่ากำหนดแต่กลุ่มเป้าหมายแต่ว่าจะผลิต
ครับ
อะไรนะครับเนื้อหาอย่างไรเนี่ยให้ไปคิดเองโดยยึดเอากลุ่มเป้าหมายเป็นตัวตั้ง
ท่านผู้จัดการถ้า4กลุ่มที่ท่านผู้จัดการบอกเนี่ยก็คือหมายถึงว่าผู้ยื่นหรือว่าคอนเทนต์ที่จะต้องออกไป
ผู้ยื่นคุณสมบัติของผู้ยื่นไม่จำเป็นเอาที่กลุ่มเป้าหมายเป็นหลัก
อย่าง
สื่อสำหรับเด็กเนี่ยก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นกลุ่มเด็ก
เด็กและเยาวชน ไม่ใช่ว่าต้องเป็นเด็กและเยาวชนมายื่น่คือใครก็ได้แต่ว่า
ใช ใช่
คอนเทนต์ที่คุณจะออกไปเนี่ยกลุ่มเป้าหมายที่จะต้องไปสร้างสรรค์
ต้องตามที่ถูกต้อง
ก็คือต้องเป็นกลุ่มนี้
ถูกต้อง ทีนี้กลุ่มที่2เนี่ยประเภทเชิงยุทธศาสตร์
อันนี้ยุทธศาสตร์
แล้วก็โดยเอาประเด็นเป็นตัวตั้งแบ่งเป็นโครงการขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กปีนี้ขนาดใหญ่เนี่ยตั้งไว้30 ล้าน นะครับแล้วก็กำหนดประเด็นว่าเป็นโครงการทำภาพยนตร์หรือทำหนัง
อืม
ให้มีเนื้อหาเกี่ยวกับการรักชาติเพราะพอพูดคำว่ารักชาติเนี่ยทุกคนสนใจ
อ่า
นะครับแต่ว่าให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้สบายใจว่านิยามเนี่ย
ยังไงพี่
มันต้องเป็นกลางจริงๆเรื่องของทิศทางและเนื้อหาเนี่ยมันยังผ่านกระบวนการอีกหลายกระบวนการนะครับซึ่งจะต้องมีผู้ยื่นขอและต้องมีกรรมการมาพิจารณา
ครับ อืม ครับ
นะครับกรรมการก็คงต้องหลายชุดหน่อย
อืม
นะครับสำหรับโครงการใหญ่ๆขนาดกลางเนี่ยก็ตั้งวงเงินไว้100ล้านบาท
อืม
กำหนดประเด็นเหมือนกันมีประเด็น1 2 3 4นะครับตั้งแต่เรื่องสิทธิหน้าที่ของพลเมือง
อืม
นะครับความสัมพันธ์ในครอบครัวเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์
อ่า
แล้วก็รวมถึงเรื่องของการสร้างความสามัคคีปรองดองนะครับส่วนอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือโครงการขนาดเล็กในประเภทเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยในหมวดที่ 3เนี่ยโครงการขนาดเล็กก็คือเรากำหนดวงเงินไว้50ล้านบาท
ครับ อืม ก็คือ
ไม่ได้กำหนดจำนวนราย
50 ล้านเนี่ยเป็นก้อนเป็นก้อน
เป็นก้อน
อยู่ที่ว่าสมมติมีมาห้า
มี 5ประเด็นมี5ประเด็น
เราได้มา5คน10เจ้า20คน30ก็เฉลี่ย
ได้หมด
ในการจัดสรรไป
ในโครงการขนาดเล็กนี้เนี่ยอาจจะเป็นโครงการตั้งแต่หลักหมื่น
ครับ
หลักแสนนะครับหลักล้าน
อืม
แต่ว่าไม่เกิน5ล้านบาทมีประเด็นตั้งแต่เรื่องของการส่งเสริมความเท่าเทียมกันในสังคมเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจโทษและพิษภัยของสื่อออนไลน์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ5ประเด็นเป็นโครงการขนาดเล็ก
อืม อ่า ครับ
นะครับแล้วก็มีทุนประเภทที่3อีกก็คือทุนประเภทความร่วมมือซึ่งสนับสนุนการทำงานของคณะอนุกรรมการชุดต่างๆในคณะกรรมการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
อืม ครับ
อยากเรียนท่านผู้ชมที่สนใจติดตามรายการอยู่นะครับก็กองทุนปีนี้เปิดนะครับ30 วันนะครับผู้ชมผู้ฟังนะครับที่ ยังไม่รู้จัก มักคุ้นกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยท่านเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับพิมพ์คำว่ากองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ www.thaimediafund.or.th นะครับรวมถึงกองทุนก็เปิดรับสายนะช่วงนี้นะครับในการให้คำปรึกษา
ครับ
ว่าจะเขียนโครงการอย่างไงตอบคำถามในเรื่องที่เป็นข้อสงสัยต่างๆติดต่อเข้ามาที่กองทุนได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ครับ 022730116 ถึง 9
ได้ฟังจากท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ผมว่า คนที่ทำสื่อก็มีกำลังใจ
ครับ
คนที่อยากทำสื่อดีๆก็มีความหวัง ประชาชนคนไทยได้ฟังแล้วก็คงจะรู้สึกแบบ สื่อดีๆสื่อสร้างสรรค์ชาติสร้างประโยชน์สังคมมันต้องมีที่ออกนะมันต้องมีที่ที่ให้นำเสนอกัน
ใช่ ถูกต้องครับ
นี่ฟังอย่างนี้แล้วชื่นใจเลยนะฮะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับดร.ธนกร ศรีสุขใสผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ไทยแลนด์วีคลี่ ยังมีเรื่องราวดีๆรออยู่นะครับเราพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ